สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ สืบเนื่องจากที่ผมลงคลิปทำ quest ฮาโลวีนไปใช่ไหม แล้วผมเดินไป Niflheim อะรู้สึกว่ามันลำบาก รวมถึงคงมีเพื่อนๆหลายคน คิดว่ากว่าจะถึง map Niflheim ทำไมเดินผ่านหลาย map จัง ลำบากลำบากนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีโดดบันจี้จัมป์ที่เมือง Niflheim นี้นะครับ เออ ไปได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าวิธีทำมันเป็นแบบไหน โดยขั้นตอนแรกอ่ะ ให้เพื่อนๆอ่ะมา save warp ไว้ที่อัมบาร่าก่อนนะ นี่ save warp จากคาฟ้านี้ แล้วก็เดินตามผมมาครับ อ่า ให้มาอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่ผมยืน ถ้าในแผนที่ก็ตรงนี้ ให้หมุนมุมกล้องแบบนี้ครับ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้เสร็จใช่ไหม เห็นเรือข้างล่างไหมครับ กดที่ตรงจุดกลางนะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงจุดกลางนี้กดไป โดยรายละเอียดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ หนึ่งคือลงมาแล้วเราก็จะมายืนอยู่แถวนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ให้เราคลิกคลิกเมาส์แถวๆนี้ มันก็จะพาเราวาร์ปเข้าไปที่ ซึ่งเป็นโรงแรมของที่ Niflheim ครับ สอง คือเดินลงมาอย่างนี้เสร็จ มันก็จะเด้งพาเราเข้าวาร์ปไปที่โรงแรมนั้นเลย สาม คือเราจะตายแบบนี้นะครับ เออ โดยที่เราตายเนี่ยเราไม่เสียเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาโดดกันใหม่ครับ อ่ะ เห็นไหม พอโดดลงมา มันก็จะติดอยู่อย่างนี้ก่อนใช่ป่ะ อันนี้คือวิธีที่ผมบอก มันจะมีติดแบบนี้ ติดแบบนี้ ให้เราลองเดินครับ อ่า พอเราลองเดินเสร็จ มันก็จะวาร์ปเรามานี่ อันนี้ก็คือโรงแรมที่ Niflheim ครับ และเมื่อเราออกมาเสร็จ เราก็เจอเมือง Niflheim เลย และเราก็เดินไปที่ทำ quest ได้เลย หรือเราจะไปเก็บเลเวลฟาร์มมอนก็ได้ที่ map ซ้าย ก็จะไวกว่าเดินผ่านไอตัวอิกดาซิลใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่ากดปุ๊บเด้งกลับมาที่โรงแรมเลยนะครับ มา เดี๋ยวไปลองกันนะครับ อ่า เห็นไหม โดดทีเดียวแบบนี้แล้วมาเลย ซึ่งทุกอย่างอะครับ ขึ้นอยู่กับดวงหมดเลยนะเพื่อนๆ เออ ก็เพื่อนๆอาจจะโชคดีแบบเมื่อกี้คือโดดครั้งแรก แล้วเด้งเข้ามาที่โรงแรมเลย ซึ่งก่อนผมอัดคลิปอะผมมาลองสองทีผมได้แบบนี้เลยเนาะ เออ ตอนซ้อมดีมาก พอทำจริงไม่ ไม่ติดเลย ก็สรุปไว้อย่างนี้ คือจะมีแบบหนึ่งเลยลงไปแล้วตาย แต่เราไม่เสียเปอร์เซ็นต์ สอง ลงไปเลือดเราจะลด ให้เพื่อนๆลองเลื่อนเมาส์เดินดูนิดหน่อย มันก็จะเด้งมาที่โรงแรมที่ Niflheim ครับ สามเลยคือโดดลงมาเสร็จ เด้งมาที่โรงแรมเลยนะครับ เออ สามวิธีมาเนาะ ก็ลองมาทำดูนะครับ เป็นทริคเล็กๆ สนุกสนุกดีเนาะ เป็นวิธีที่เร็วเหมือนกันสำหรับคนที่แบบ ต้องการมาฟาร์มหรือมาทำทำ quest กิจกรรมฮาโลวีนตอนนี้ก็สะดวกดีอีกวิธีหนึ่งครับ โอเค วันนี้ก็ฝาก trick เล็กๆ น้อยๆ ไว้เท่านี้ครับ เออ มันเป็น trick ที่นานแล้ว แต่ก็อยากมาบอกให้ฟังนะครับผม ส่วนวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ส่วนวันนี้สวัสดีครับ